สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม rom Classic ครับ ผมจะพามาส่องสกิลใหม่กันครับ หรือที่เรียกว่า Master Skill นั่นเอง โดยสกิลพวกนี้จะเป็นสกิลที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าเข้าเซิร์ฟจีนแล้ว เมื่อสกิลพวกนี้เข้าเซิร์ฟไทยมานะครับ สกิลของบางสายอาจจะทำให้อาชีพนั้นเก่งขึ้นมากๆ อาจจะทำให้ meta อาชีพเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพามาส่องนะครับ เผื่อช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเล่นสายต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดผมได้ข้อมูลใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะมาทำอาชีพอื่นๆให้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมก็จะทำให้ครบทุกอาชีพเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปชมกันครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop ในตัวรายละเอียดสกิลต่างๆนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาไปแปลใน Google ให้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเผื่อไว้ภาษาไทยมันอ่านแล้วมันงงๆ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็มาอ่านภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจกว่าครับ ถ้าเกิดว่ามันแปลผิดๆถูกๆอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นคิวของอาชีพ sniper นะครับ หรือว่า hunter หรือว่า ranger นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลย เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือสกิลแรกของอาชีพ sniper นะครับ Master Skill ซึ่งจากที่ผมอ่านนะครับ มันก็จะเป็นการเหมือน mark เครื่องหมายเอาไว้ mark หัวศัตรูเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วพอเราโจมตีปกติออกไปเนี่ย ก็คือการยิงปกติเนี่ยครับ ยิงใส่ศัตรูที่ mark เอาไว้ มันก็จะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วก็เจ้าตัว mark ตัวนี้ไม่สามารถ dispel ได้นะครับ ก็คือว่าเวลาเสกมา dis หรือว่าเวลาจะล้างอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการมองเห็นคู่ต่อสู้แม้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะหายตัว ก็คือว่าถ้าเรา mark ศัตรูไปปุ๊บ แล้วศัตรูใช้สกิลที่เป็นความสามารถหายตัวเนี่ยนะครับ เราก็จะยังมองเห็นคู่ต่อสู้อยู่นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นอาชีพ Assassin หรือว่า Rogue นะครับ หรือไม่ก็อาชีพอื่นๆนะครับ ที่ใส่การ์ด Smoky แล้วก็ใช้สกิล Hiding ก็จะโดนเรามองเห็นอย่างง่ายดายนะครับ โดยสกิลนี้จะทำให้เราตีแรงขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสามนะครับ จากภาพ แล้วสกิลนี้ก็อัพได้สูงสุด สิบ เลเวลนะครับ สกิลต่อมานะครับ สกิลนี้เนี่ย เมื่อเรา mark ศัตรูไปใช่ไหมครับ ศัตรูที่โดนเรา mark อ่ะ จะมีโอกาสตีเราไม่โดนนะครับ ก็คือจะหลบ damage ไปเลยนะครับ ถ้าศัตรูที่เรา mark ตีเราเข้ามา โดยโอกาสหลบนะครับจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เลเวลสอง ถ้าเลเวลสามก็จะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้อัพได้สูงสุด ห้า เลเวลนะครับ ก็คาดไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยสกิลนี้ก็จะทำให้ศัตรูที่เรา mark นะครับ จะสู้กับเราลำบากขึ้น เรียกได้ว่าถ้าโดน mark ไปปุ๊บเนี่ย สู้กับเราตัวตัวเนี่ย จะเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าเรามีโอกาสหลบการโจมตีของเขาถึง หนึ่งในสี่ เลยนะครับ สกิลต่อมาครับ สกิลนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือว่าพอเรา mark ศัตรูไปปุ๊บ มันจะทำให้ระยะการโจมตีของเราเนี่ย ก็คือระยะการยิงของเราเนี่ย จะไกลขึ้นกับตัวที่เรา mark ไว้นะครับ แค่นั้นเอง โดยเลเวลแรกนะครับ มันก็จะทำให้เรายิงไกลขึ้นกับตัวที่เรา mark ไว้ หกเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้อัพได้ ห้า เลเวลนะครับ ก็คาดไว้ว่าน่าจะสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะครับของ sniper เรียกได้ว่างงกันเลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ก็เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆแกะค่อยๆอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำสกิลนี้กันได้ สกิลนี้จะเป็นสกิลของคลาสสามนะครับ ranger ซึ่งเจ้าตัวสกิลนี้เนี่ยจะเป็น passive นะครับ เมื่อเวลาเรายิงหรือว่าโจมตีปกติออกไปเนี่ย มันจะมีเหมือนลูกดอกเพิ่มเติมอีกอันนึงนะครับ เป็น damage เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเจ้าลูกดอกเพิ่มเติมอันเนี้ยมันจะ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าเป็นตามปกติแล้ว เพราะว่า เพราะว่ามันจะไม่สามารถติด critical ได้ โอเคครับ เรามาต่อที่ Master Skill กัน ซึ่งก็คือไอ้ Master Skill เนี่ย เวลาเรา mark เป้าหมายไปใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราไปยิงอีกเป้าหมายหนึ่งเนี่ย ไอ้เจ้าสกิลตะเกียลูกดอกที่มันเป็นลูกดอกเพิ่มเติมตะเกียมันก็จะยิงไปหาตัวที่เรา mark ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรา mark เป้าไว้สองตัว แล้วเราก็ไปยิงอีกตัวหนึ่งตัวที่สาม เจ้าลูกดอกเนี่ยมันก็จะยิงไปที่เจ้าสองตัวก่อนหน้าที่เรา mark ไว้ด้วยนะครับ แต่ต้องอยู่ในระยะ สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็เมื่อเราอัพสกิลนี้นะครับ มันก็จะทำให้เจ้าตัวลูกศรเพิ่มเติมเนี่ย ลูกดอกเพิ่มเติมเนี่ย มันจะ damage แรงขึ้นนะครับ โดยเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เลเวลสองก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสกิลนี้สามารถอัพสูงสุดได้ที่เลเวลสิบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราอัพสกิลนี้นะครับ มันจะมีผลเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือสกิล passive ที่เป็นสกิลที่ชื่อว่า Vulture Eye กับสกิล Active ที่ชื่อว่า Heavy Arrow จะส่งผลกับเจ้าตัวลูกดอกเพิ่มเติมตัวนี้ด้วยนะครับ ปกติมันจะไม่ส่งผล แล้วก็เอาเจ้าตัวสกิลใหม่ของเรา Master Skill ที่ mark หัวศัตรูแล้วทำให้ตีแรงขึ้นเนี่ย damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งผลต่อลูกดอกเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ได้นะครับสกิล Vulture Eye กับ Heavy Arrow คือสกิลไหน เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ โดยสกิล Vulture Eye นะครับ ก็เป็นสกิลของคลาสแรกเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเรายิ่งยิงไกลเนี่ย มันจะยิ่งยิงแรงขึ้นนะครับ โดยมันจะแรงขึ้นสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งไอตัวที่มันแรงขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อตัวเจ้าลูกดอกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งนะครับ สกิล Heavy Arrow สกิลนี้จะเป็นสกิลของคลาสสองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะเป็นสกิลที่แบบว่า เรากดใช้แล้วเรายิงไปปุ๊บศัตรูมันจะเหมือนคล้ายๆจะติด debuff อะไรแบบนี้นะครับทำให้เราโจมตีเอ่อทำให้เรายิงปกติไปเนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติแล้วเจ้าตัวสองสกิลเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ส่งผลต่อเจ้าไอ้เจ้าลูกดอกเพิ่มเติม แต่ว่าพอเราอัพเจ้าตัว Master Skill เนี่ยมันก็จะส่งผลแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าลูกดอกเบิ้ลของเราเนี่ยครับ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ลูกดอกเพิ่มเติมนั่นแหละ มันจะแรงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ หลังเรามี Master Skill จากที่ปกติมันเป็น damage เสริมนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้มันก็อาจจะแรงขึ้นแบบว่า แรงขึ้น สอง เท่า สาม เท่า อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Master Skill ของอาชีพสไนเพื่อนๆมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าสไตล์การเล่นของ sniper ก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่ครับ ผมก็คิดว่ามันก็ยังเล่นแบบเดิมๆอยู่ แค่เพิ่มการ mark ขึ้นมาเท่านั้นก็คือ ปกติเรายิงยิงยิงอันนี้เราก็ mark เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ยิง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 เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็แรงขึ้นนั่นแหละครับ มันก็แรงขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่มี Master Skill แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า หลังจาก Master Skill มามันจะทำให้สไนก้าวกระโดดไปไกลไหมไกลขนาดไหน หรือว่ามันแรงขึ้นมากขนาดไหน เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่ได้ test แล้วไอ้เรื่องไอ้ลูกศรเพิ่มเติมที่มันยิงออกมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นขนาดที่ว่า เท่ากับ การยิงคีของเราเลยไหม ส่วนตัวผมก็เลยคิดว่ามันดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ สไตล์การเล่นมันก็เดิมๆอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่เล่นสไนเป็นตัวหลักหรือว่าเป็น main sniper เนี่ย คิดเห็นยังไงกับ Master Skill ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ